สวัสดีค่ะเอชีท,ท,ทุกท่านวันนี้วันที่สามพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะคะหลายๆท่านนะคะที่สอบถามมาว่าทำไมแม่สาวดำถึงไม่ให้อ่าจะตามต่อทั้งหานอยทั้งอ่าซองใหญ่สองพันบาทเขาก็จะลูกๆกก็จะมากันสมัคร แต่ด้วยความที่ลูกๆช่วยเหลือดูแลคุณแม่กับพระอาจารย์หรือประปู่ส8มและสวนธรรมแห่งนี้ด้วยดีมาตลอดเลขซองนะคะซึ่งอาจารย์ที่ทําหหวยที่อยู่ภาคใต้ไม่ใช่ของประปู่สามแปนะคะลูกทีนี้จาก5,000บาทท่านก็ช่วยมาคือสองพันแต่ทีนี้ท่านก็น้่มีความเมตตานะคะ ปรึกษากันแล้วกับอา,อาจารย์ผู้ทำหวยหวยรัฐบาลก็ขอกับเอฟซีหนบาทก็ให้ต่อเลยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่1พฤศจิกายน 2, 5, 6, 5ลูกฟังคุณแม่พูดไว้ให้ดีนะลูกคือได้ทั้งหวยใหญ่ทุกวันที่1และทุกวันที่16ไปจนถึง1 พฤจิกายนสองห้านะลูกนะแล้วก็ปัจจัยที่ลูกได้ส่งมาเป็นสมัครอยู่ในช่องลูกส่งเงินไปที่ธนาคารทกสซึ่งเป็นธนาคารที่คุณแม่นั้นจะเอาเงินที่ลูกสมัครกันเข้ามาไป บูชารูปเหมือนพ่อปู่สวงเทวดาเดินดินก็คือหุน่นชิพึ่งก็หลายหมื่นนะลูกก็จะไปบูชากับลูกศิษย์ลูกหากับพ่อปู่สามแปดแปดซึ่งจะได้นำมาประดิษฐานไว้ที่สวนธรรมแห่งนี้ลูก ก็ถือว่าสร้างบุญด้วยกันนะลูกนะแล้วก็ถ้ามีเหลืออยู่บ้างก็จะต้องทำสารให้กับแม่ย่าภัยรีซึ่งท่านได้มาอยู่ที่สวนทำตามคำอาราตนาของอาราตนาของพ่อปู่สาของพ่อปู่สีสุดโทค่ะนะลูกนะคุณแม่มีอะไรคุณแม่เล่าละเอียดมากนะลูกทีนี้ส่วนตัวเลขจะถูกหรือจะผิดก็อย่ามาว่าแม่สาวดำนะลูกนะคะตัวเลขมันจะมีเข้ามีหลุด มีมีเข้ามีหลุดนะลูกไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรนะลูกนะลูกก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะลูกใช้สติปัญญาของตัวเองการที่จะสมัครหรือไม่สมัครไม่มีใครบังคับจิตใจของลูกได้ลูกต้องพอใจพอใจด้วยตนเองนะลูกเงินในกระเป๋าลูกถ้าลูกสมัครก็สมัครมาคุณอ่ พันเดียวนะลูกก็ให้หนึ่งปีนะลูกก็มันมันก็มีเข้ามีหลุดนะลูกนะไม่ว่าจะเป็นเลขใครจากที่ไหนก็แล้วแต่แต่คุณแม่สาวดำบอกว่าเรามาอยู่ด้วยกันต้องรักกันสามัคคีปองดองกันช่องใหม่ของคุณแม่ชื่อช่องสามัคคี999นะลูกซึ่งคุณแม่ก็จะดึงลูกเข้าไปอยู่ในช่องนั้นซึ่งช่องเก่าคุณแม่จะลบทิ้งนะลูกนะ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่สมัครนะลูกคุณแม่ก็จะดึงเฉพาะคนที่สมัครเข้ามานะลูกนะ,ะเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อลูกเข้ามาคุณแม่ดึงลูกเข้ามาลูกก็ต้องส่งสลิปเข้ามาในช่องใหม่ให้คุณแม่ด้วยนะลูกเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันตัวตนนะลูกนะแล้วคุณแม่ก็เปิดรับสมัครอ่า วันนี้คือวันที่สพฤศจิกายนไปถึงวันที่30พฤศจิกายนเท่านั้นหลังจากนั้นคุณแม่ก็จะไม่รับคือจะไม่รับเลยนะคะลูกเพื่อตัดปัญหาที่ว่าคนสมัครก่อนสมัครหลังอย่างเงี้ยนะคะไอตอนที่สมัครคุณแม่ก็พูดชัดเจนว่าเหลือีกดเดือนนะเหลือ7เดือนนะเหลือหกเดือนนะใครจะสมัครมาก็จนคุณแม่ได้เปิดช่องเพิ่มไปอีกนะคะเพราะว่าคนสมัครเยอะเมื่อก่อนนะลูกทีนี้คุณแม่ก็เป็นคน พูดตรงไปตรงมานะลูกพอกฟีของคุณแม่ติดตามคุณแม่มาตั้งแต่ไหนแต่อะไรก็คงจะรู้นิสัยของคุณแม่ดีนะลูกนะซึ่งคุณแม่ก็เป็นคนพูดคำไหนคำนั้นนะลูกทีนี้เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าก็ห้ามโทรโทรในกลุ่มโทรในกลุ่มที่คุณแม่ดึงเข้าไปแล้วนะลูกห้ามโทรห้ามโทรไลน์คุยกันในกลุ่มและห้ามคุยเรื่อง คนโน้นคนนี้ในกลุ่มถ้าจะคุยกันก็ขอให้โทรคุยกันในเบอร์ส่วนตัวของแต่ละคนนะลูกนะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยลูกทีนี้ส่วนตัวเลขที่สวนธรรมนะลูกก็จะมีแล้วแล้วแต่พ่อปู่ศรีสุโธท,ท่านบัญชาการมานะลูกก็คืองวดนนี้ท่านบอกว่าท่านจะให้ หางเดียวเลขสามตัวท่านบอกอย่างนี้นะคะคุณแม่ก็พูดตามท่านท่านบอกให้คุณแม่พูดนะลูกส่วนตัวเลขท่านจะออกหรือไม่ออกคุณแม่ก็ไม่ไม่รับรองไม่ประกันเพราะคุณแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกหรือไม่ออกนะลูกนะค่ะแล้วทีนี้ท่านจะปิดแม่ย่าไหนบ้างพ่อปู Lindsey, ่ไหนบ้างคุณแม่ก็จะต้องพูดลงคลิปให้ลูกฟังเพราะคุณแม่ไม่มีความลับไม่มีไม่มีรับลมคมในคุณแม่เป็นคนเปิดเผยและชัดเจนนะลูกนะ ขอให้เข้ามาด้วยความรักกันสามัคคีปองดองกันอย่าคิดว่าซื้อขายคิดว่าลูกนั่นอ่ะมาทําบุญเพราะเงินที่ลูกสมัครเข้ามาคุณแม่ก็จะเอาไปอ่ทำประโยชน์ในสวนทำนั้นแหละลูกยังมีอีกหลายเยอะแยะนะคะอิดหินปูนทรายถนนหนทางกรนะ,ะท่อมที่อยู่อาศัยก็ยังไม่มีลูกยังไม่ครบเพราะว่าอีกสอ,อีกเดือนหนึ่งสองเดือนนี้ก็จะมีก็จะมีหมู่คณะ ของปอปู่สามแปดแปดมาเพิ่มอีกสองสรูปนะคะค่ะก็อย่างนั้นแหละลูกนะคุณแม่ก็พูดตรงนะลูกนะแล้วงวดนี้งวดวันที่16พฤศจิกายนก็จะได้ตัวเลขวันที่5ตอนหนึ่งทุ่มที่ท่านจะทําที่ท่านจะลงประทมาลางแต่ว่าตัวเลขก็อาจท่านอาจจะเอาไว้3คืนหรือ2คืนเหมือนเดิมหรือเปล่าคุณแม่ก็ไม่ทราบนะลูกนะ เป็นนั้นว่าได้มาท่านให้คุณแม่ลงตอนไหนคุณแม่ก็ลงตามนั้นนะลูกนะขอให้เข้าใจคุณแม่นะคะทีนี้คลิปจะไม่มีหลายคลิปนะคะลูกอ่าที่มีแต่ท่านบอกให้คุณแม่พูดที่ผ่านมานะสามสี่งวดนะท่านมีแต่บอกว่าบอกให้เอฟซีแชร์ไปเลยถูกแล้วจะได้ช่วยกันสร้างวัดวัดอาจจะได้ขอโทษจะได้ช่วยกันสร้างสวนธรรมท่านพูดอย่างนี้ลูก โอเคก็เข้าใจกันดีตามนี้นะลูกเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็คงเข้าใจนะลูกก็คือสมัครมาพันเดียวส่งสลิปมาในช่องเดิมนี่แหละลูกแล้วพรุ่งนี้คุณแม่จะได้ดึงลูกเข้าช่องสามัคคี999นะลูกนะจะมีช่องเดียวเท่านั้นนะลูกจะมีช่องเดียวเท่านั้นและช่องที่มีอยู่คุณแม่ก็จะลบนะลูกหลังจากวันที่30 คือวันที่30นี้คุณแม่จะลบนะคะลูกเพื่อไม่เป็นการสับสนนะลูกเพราะว่าแต่ละช่องก็คนเยอะมากนะลูกที่นี่คนคนจะคนสมัครก็มีคนไม่สมัครก็มีถ้าคุณแม่จะเอาช่องเดิมนะลูกนะเพื่อไม่เป็นการเ,เพื่อไมเ่เพื่อไม่เป็นการคาใจนะลูกคือต้องชัดเจนลูกคนไหนสมัครเข้ามาคุณแม่ก็จะดึงออก,กไปช่องโน้นนะลูกมันจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะลูกนะ หวังว่าคุณจะเข้าใจนะลูกส่วนตัวเลขก็จะได้ทุกวันที่หนึ่งและวันที่ 16, สิบหกหวยใหญ่ได้เหมือนเดิมนะคะทีนี้คุณแม่ก็พูดไปตามอาจารย์ท่านก็ช่วยช่วยทาช่วยสร้างสวนธรรมเนี่ยลูกอาจารย์ที่ทําหวยซองนะลูกลูกก็คงจะจําได้เนาะว่าคุณแม่พูดตรงนะแต่ส่วนเลขฮานอยเนี่ยเป็นเลขคุณแม่ ส่วนพระปู่สามแปนั้น,น,นท่านจะให้ครั้งหนึ่งเพราะท่านไม่เคยนั่นนะลูกแต่ก็มีมี FG ฟัีโทรไปหาพระปู่ส8มไปไปถไป,ไปขอไปขอฮานอยกับท่านนะคะถามว่าที่สาวดําเอาลงเป็นฮานอยเป็นเลขพระปู่หรือเปล่าคะเออไปถามอย่างนั้นก็มีก <c oughs> <c oughs> ็คุณแม่ว่าเ้าลูก ก็จะไปถามท่านเพราะอะไรคะหวยฮาหนอยคุณแม่คุณแม่เป็นผู้ทําให้มาตั้งแต่คุณแม่ยังไม่รู้จักกับพ่อปู่สามแปดแปดหรือว่าพระหลานนะคะต้องเข้าใจนะลูกถ้าท่านให้วันไหนคุณแม่ก็จะส่งเข้าไปในไลน์นะเขาจะมีท่านจะเขียนใส่กระดาษไม่รู้จะใบเล็กใบใหญ่คุณแม่ก็ส่งให้ตามนั้นนะคะก็จะมีลายเซ็นพ่อปู่สามแปดแปดอยู่ถ้าวันไหนท่านให้นะลูกนะเออ ก็คนเราก็ต่างกิตต่างใจนะลูกเนาะไม่มีใครสามารถทําอะไรให้ถูกใจคนอื่นได้ทุกอย่างแม้แต่ตัวเราเองก็ย,ยังทําอะไรไม่ถูกใจตัวเองนะลูกเนาะเอาละไม่เป็นไรลูกคุณแม่ก็เล่าสู่ฟังเฉยๆนะลูกนะขอให้คิดดีทดําดีลูกถ้าบางทีก็หวยเข้าติดกันห้าหกงวดก็ยิ้มกันพอหวยไม่เข้างวดสองงวดสามงวดก็พากันกนักนแนะกันแหนไอ้นู่นนี่นั่นอย่าไปทาอย่างนั้นลูก ขอให้เข้ามาได้ความสมมามัคคีกันลูกไม่มีใครที่จะไม่อยากถูกคนที่ทําหวยให้ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คิดสูตรฮานอยมาคุณแม่ก็อยากให้พวกลูกถูกฮานอยก็เหมือนกันบางทีมันก็เข้าทั้งสามตัวเข้าสองตัวบางทีเข้าทั้งสามหน่อยก็มีซึ่งมันก็มีหลักฐานชัดเจนเนะลูกเนาะอขอให้ลูกคุณแม่ทุกคนรักกันสมมามัคคีปองดองกันเราจะได้มีโชคด้วยกันนะลูกนะอ ก็คุณแม่จะทําอะไรคุณแม่ก็บอกลูกๆทุกครั้งลูกส่งเข้าไปในลายกลุ่มพวกลูกก็ช่วยกันโอนมาตามน้อยตามมากลูกช่วยกันคนละไม้ละมือมาตลอดคุณแม่ไม่เคยเห็นพวกลูกทอดทิ้งเพราะฉะนั้นการที่ว่าทําไมเมื่อก่อนเอาห้าพันต่อมาก็มาเอาสองพันต่อมาก็เอาพันเดียวนี้นี่แหละลูกเพราะคุณงามความดีที่เรามีให้กันลูกก็คงจะรู้แล้วว่าอ่ะถ้าคุณแม่ไม่ช่วยลูก แล้วลูกจะช่วยคุณแม่ไหมเพราะฉะนั้นลูกก็ต้องคิดให้ให้มันดีว่าเออคุณแม่ก็ช่วยลูกช่วยแบบไหนเมื่อก่อนคุณแม่ให้เดือนเดียวใช่ไหมลูกตามที่ตามอาจารย์เจ้าของซองเขาให้ต่อมาคุณแม่ก็ขอได้สามเดือนต่อมาคุณแม่ให้เป็นปีเลยจีเน่นั่นคือความที่คุณแม่ให้ลูกท,ทีนี้ลูกก็เหมือนกันพอเวลาคุณแม่บอกลูกอ่าจะทําโน่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นอ่า ไม่ว่าจะทําอะไรลูกไม่ว่าจะเป็นอิฐหินปูนทรายทำกระท่อมหรือทอําเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางเลี้ยงพ้าปูไม่ยา่าพอกลูกก็ช่วยคุณแม่ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นที่คุณแม่ให้พวกลูกสมัครใหม่เพราะว่ามันก็มีหลายคนลูกที่อที่ก่อกวนอรุส่งคําพูดที่ไม่ดีขึ้นมาถ้ามีคนก่อในเรื่องที่ไม่ดีก็จะมีคนสองสามห้า ซึ่งมันทําให้วุ่นวายเฉยๆนะลูกก็แสดงว่าเขาไม่อยากอยู่อ่าอย่างนั้นแหละลูกแล้วอีกอย่างอ่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับจิตใจของพ่อลูกเองนะลูกนะตัดสินใจเองนะลูกอ่าตัดสินใจเองลูกเราจะสมัครกเราสมัครเองเราจะไม่สมัครเราก็ไม่ต้องสมัครอย่างนี้ลูกเราไม่ต้องให้ใครมามาแนะนาเราไปได้คุณแม่ก็บอกให้พวกลูกรู้ พวกลูกเต็มใจสมัครก็สมัครมาเงินที่พวกลูกสมัครมานะลูกคุณแม่ก็เอาไปทําบุญนะคะลูกเสร็จแล้วลูกก็ได้บุญสองต่อไม่ใช่ว่าคุณแม่เอาไปใช้เป็นของคุณแม่ส่วนตัวก็ไม่ใช่เพราะคุณแม่ก็ไม่มีอะไรเป็นชื่อคุณแม่ไม่มีอะไรของคุณแม่อยู่แล้วลูกคุณแม่จะทําอะไรลูกเห็นทุกอย่างเนะลูกเนาะ ก็เห็นสําหรับคนที่ติดตามตลอดขอให้ลูกทุกคนโชคดีโชคดีอย่าลืมว่าคุณแม่เปิดรับสมัครถึงวันที่30พฤศจิกายนเท่านั้นเกินนั้นปุ๊บคุณแม่ก็ไม่รับเลยลูกนะเพื่อที่จะไม่ได้มีคําพูดทีหลังว่าเออคนนั้นมาก่อนคนนี้มาหลังทําไมอ่าหยุด ทำไมหยุดพร้อมกันเอา้ามันจะไปเอ,เอาคนที่เข้ามาก่อนออกได้ยังไงลนะ่ะลูกเพราะฉะนั้นก็จะเมื่อครบกาหนดแล้วเอาก็คือต้องทําใหม่เริ่มใหม่ก็คือต้องมีระเบียบให้ชัดเจนกว่านี้นะลูกนะขอให้ลูกโชคดีทุกคนจ้า